บนโต๊ะในครัวของบ้านแทบทุกหลัง มีของชิ้นหนึ่งที่เราไม่เคยมองมันจริง ๆ จัง ๆ เลย ไม้ตีแมลงวัน มันแค่แผ่นพลาสติกแบนๆ มีรูพรุนกับด้ามยาวๆ ดูเหมือนไม่มีอะไรให้พูดถึง แต่ถ้าคุณลองสังเกตดีๆ ไม่ว่าคุณจะตีแรงแค่ไหน หรือมุมไหน มันแทบจะโดนทุกครั้ง แปลกไหม ทั้งที่แมลงวันมีปีก มีสายตาเร็วกว่าเราเป็น10เท่า แต่สุดท้ายก็ไม่รอดจากไม้ตีที่ดูเหมือนของเล่นชิ้นนี้ เพราะเบื้องหลังดีไซน์เรียบง่าย มันซ่อนฟิสิกส์ของอากาศ และจิตวิทยาการหนีของแมลงไว้ด้วยกันอย่างพอดีเป๊ะ ไม้ตีแมลงวันจึงไม่ใช่ของธรรมดาเลย มันคือผลลัพธ์ของการเข้าใจธรรมชาติ จนออกแบบมาชนะแมลงได้ด้วยวิธีที่เฉียบที่สุด และนี่คือเรื่องไม่รู้รอบตัววันนี้ ที่เราจะไปดูว่าของราคาหลักสิบชิ้นนี้ มันซ่อนความอัจฉริยะทางวิศวกรรมเอาไว้ตรงไหนกันแน่ ทุกครั้งที่มีแมลงวันบินกวนใจ เราหยิบไม้ตีขึ้นมาโดยไม่คิดอะไร ตีหนึ่งที แปะ โดนเฉยเลย มันเหมือนว่ามือกับสายตาทำงานประสานกันแบบอัตโนมัติ จนหลายคนแทบไม่ทันรู้ตัวว่าทำไมของเล่นพลาสติกติดรูพรุนถึงแม่นขนาดนั้น แต่ถ้ามองอีกมุมมันคือปรากฏการณ์ที่สวนทางกับสามัญสำนึกเลยนะ เพราะตามหลักวิทยาศาสตร์ แมลงวันมีความไวต่อการมองเห็นเร็วกว่ามนุษย์ประมาณ 4-5 เท่า เรากระพริบตาแค่ครั้งเดียว มันรับภาพไปได้หลายเฟรมแล้ว ในทางทฤษฎีมันควรหนีได้ทุกครั้ง แต่ในความจริงกลับไม่ใช่แบบนั้น ไม้ตีกลับเป็นฝ่ายชนะเสมอ ลองนึกภาพดู มนุษย์ตัวใหญ่เคลื่อนไหวช้า แมลงวันตัวเล็ก ปีกไว แถมมีตาหลายร้อยดวง แต่ผลลัพธ์คือมันโดนตีเกือบทุกครั้ง นี่ไม่ใช่เรื่องของโชค แต่คือฟิสิกส์บวกสัญชาตญาณบวกการออกแบบที่ทำงานพร้อมกันโดยไม่รู้ตัว เพราะเวลาคุณฟาดไม้ตีลงไป ไม่ได้มีแค่แรงจากมือ แต่ยังมีกระแสอากาศเคลื่อนตามหัวไม้ตีด้วย และเจ้ากระแสลมนี่แหละ ที่เป็นทั้งผู้ช่วยและศัตรูไปพร้อมกัน ถ้าไม้ตีเป็นแผ่นตัน ลมจะถูกดันไปข้างหน้า เกิดแรงปะทะที่เรียกว่าแรงต้าน และแรงนั้นคือสัญญาณเตือนล่วงหน้าที่แมลงวันรับรู้ได้เร็วกว่าคุณอีก แค่ลมผ่านก่อนหนึ่งเสี้ยววินาที มันก็หนีออกจากวิถีไม้ตีทันที แต่ถ้าเป็นไม้ตีแบบที่มีรูพรุน ลมจะไหลผ่านไม่เกิดแรงต้าน แมลงวันจึงไม่รู้ตัวว่ามีบางอย่างกำลังเคลื่อนเข้ามาด้วยความเร็วสูง นี่คือจุดเริ่มต้นของชัยชนะเล็กๆ ที่มนุษย์มีเหนือแมลง ของเล่นราคาหลักสิบ กลับเอาชนะสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนามาเป็นล้านปีได้ ไม่ใช่เพราะเราเร็วกว่า แต่เพราะเราเข้าใจธรรมชาติของการหนีดีกว่ามัน และยิ่งคุณสังเกตจะยิ่งเห็นว่าไม้ตีแมลงวันแทบทุกอันในโลกมีรูปร่างใกล้เคียงกันจนเหมือนลอกแบบกันมา นั่นไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือผลลัพธ์ของการทดลองนับร้อยครั้ง ที่ลงเอยด้วยดีไซน์ที่ดีที่สุด แผ่นบาง มีรูพรุน ด้ามยาว น้ำหนักเบา เรียบง่าย แต่ลงตัวในเชิงวิศวกรรม ของที่เราคิดว่าไม่ต้องคิด กลับถูกคิดมาอย่างซับซ้อนที่สุด ตอนต่อไปเราจะซูมไปดูให้ใกล้อีกนิด กับสายตาและสมองของแมลงวัน เห็นโลกเร็วกว่าเรา คุณเคยลองขยับมือเข้าใกล้แมลงวันไหม แค่ปลายนิ้วขยับเบาๆ มันก็บินหนีไปก่อนที่คุณจะแตะด้วยซ้ำ ไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันคือระบบตรวจจับภัยที่แม่นและไวเกินจินตนาการของสิ่งมีชีวิตตัวจิ๋ว แมลงวันมีตาแบบ compound eye หรือตาประกอบ หนึ่งตาไม่ได้มีเลนส์เดียวเหมือนเรา แต่มันมีเลนส์เล็กๆ รวมกันกว่าหมื่นชิ้น แต่ละชิ้นรับภาพได้คนละมุม รวมกันเป็นภาพ 360 องศารอบตัว ไม่มีมุมบอด ไม่มีทางเผลอ นั่นหมายความว่า แค่คุณขยับนิดเดียว เงาของคุณก็สะท้อนผ่านดวงตาเหล่านั้นพร้อมกันนับพันภาพ และถูกประมวลผลทันทีโดยระบบประสาทที่ออกแบบมาเพื่อหนีให้ทันก่อนโดน สิ่งที่น่าสนใจคือ แมลงวันเห็นเวลาช้ากว่าเรา มนุษย์รับภาพได้ประมาณ 60 เฟรมต่อวินาที แต่แมลงวันรับได้ราว 250 เฟรมต่อวินาที โลกของมันจึงเหมือนภาพ slow motion ในสายตา การฟาดไม้ตีของเราที่เร็วในมุมของคนสำหรับแมลงวัน มันคือการเคลื่อนไหวช้าๆ ที่ดูออกทุกจังหวะ แล้วทำไมมันถึงยังโดนตีอยู่ดี เพราะถึงแม้ตาของมันจะไว แต่สมองของมันไม่ได้แม่นพอจะคำนวณทิศทางการหวด มันเห็นภัยแต่มักหนีไปทิศที่เดาเอา เรียกว่า escape bias หนีตามสัญชาตญาณไม่ใช่ตามเหตุผล ถ้าเดาทางผิดเพียงเสี้ยววินาทีก็หนีไม่ทัน และมนุษย์เองก็ใช้ช่องว่างเล็กๆ นั้นเป็นจุดได้เปรียบ สมองของเราคำนวณระยะ ความเร็วและแรงได้ดีกว่ามาก เมื่อรวมกับเครื่องมือที่ออกแบบมาลดแรงลมอย่างไม้ตี มันจึงไม่เหลือเวลาให้แมลงวันคิดซ้ำอีก เรามักมองแมลงวันว่าโง่ แต่จริงๆ แล้วมันคือเครื่องจักรขนาดจิ๋วที่ปรับตัวเพื่ออยู่รอดในโลกแห่งยักษ์ เพียงแต่โลกที่มันเห็นกับโลกที่เราเห็นต่างกันเกินกว่าจะประสานกันได้ แมลงวันจึงใช้ความเร็วเป็นเกราะ ส่วนมนุษย์ใช้ความเข้าใจเป็นอาวุธ และนั่นคือเหตุผลที่การต่อสู้ระหว่างคนกับแมลงไม่ใช่เรื่องของแรงเลยสักนิด แต่มันคือเกมของเวลาและสมองที่เราดันคิดล่วงหน้ามันได้เพียงเสี้ยวเดียวเท่านั้น ในตอนหน้าเราจะมาดูกันว่า การตีไม้เพียงครั้งเดียวเกี่ยวข้องกับฟิสิกส์ของอากาศยังไง และทำไมรูเล็กๆ บนแผ่นพลาสติก ถึงกลายเป็นหัวใจของความแม่นระดับมิลลิวินาที ลองนึกภาพตอนคุณฟาดไม้ตีแมลงวันลงเต็มแรง แต่แทนที่มันจะโดนกลับรอดเฉย บางครั้งดูเหมือนมันรู้ก่อนด้วยซ้ำว่าเราจะลงไม้ตอนไหน ศัตรูที่มองไม่เห็นในจังหวะนั้นไม่ใช่แมลงวัน แต่คืออากาศที่อยู่ระหว่างไม้ตีของคุณกับมันต่างหาก เพราะทุกครั้งที่ไม้ตีเคลื่อนผ่านอากาศ มันจะสร้างแรงดันและกระแสลมขนาดย่อม แรงลมที่พุ่งไปข้างหน้าจะดันอากาศรอบๆ ให้เคลื่อนตัว และกระแสอากาศนั่นเองที่กลายเป็นเสียงเตือนภัยล่วงหน้าให้แมลงวันรู้ตัว นักชีววิทยาพบว่าแมลงวันไม่ได้แค่เห็นเร็ว แต่มันรู้สึกแรงสั่นสะเทือนจากอากาศได้ด้วย มีขนรับแรงกระเพื่อมเล็กๆ ตามลำตัว เหมือนเสาอากาศจิ๋วที่ตรวจจับคลื่นความดันในอากาศ เมื่อแรงลมจากไม้ตีพัดถึง มันรู้ทันทีว่ามีอะไรบางอย่างกำลังมา นั่นคือเหตุผลว่าถ้าใช้แผ่นไม้ตันๆ หรือสมุดพับๆตี แมลงวันจะหนีรอดก่อนเสมอ เพราะแรงลมจากแผ่นตันถูกผลักไปด้านหน้าเต็มๆ เหมือนคุณประกาศล่วงหน้าว่า ขออนุญาตตีเดี๋ยวนี้ครับ แต่ไม้ตีแมลงวันที่เราใช้ทุกวันนี้กลับมีรูพรุนเต็มแผ่น รูเล็กๆ เหล่านั้นทำหน้าที่สำคัญมาก มันเปิดช่องให้อากาศไหลทะลุผ่านได้ ลดแรงดัน ลดกระแสลม ลดสัญญาณเตือนของแมลงลงเกือบหมด แผ่นที่มีรูพรุนจึงเคลื่อนที่ได้เร็วกว่า ใช้แรงน้อยกว่า และที่สำคัญที่สุด อากาศไม่ทันส่งเสียงเตือน อีกสิ่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้คือ ขนาดของรูและระยะห่างระหว่างรูก็มีผลโดยตรงกับแรงต้าน การทดลองพบว่าถ้ารูมีขนาดเล็กเกินไป ลมยังคงสะสมแรงดันไว้ข้างหน้า แต่ถ้ารูกว้างเกินไป จะเสียแรงหวดและทำให้ไม้ตีเบาเกิน ดีไซน์ที่เห็นทั่วโลกในตอนนี้จึงเป็นจุดสมดุลพอดีระหว่างความเร็วกับแรง แม้แต่ด้ามจับเองก็มีบทบาท ด้ามยาวทำให้เพิ่มระยะวงสวิงและแรงเหวี่ยง ในขณะที่น้ำหนักเบาช่วยให้ฟาดได้ไวขึ้นโดยไม่เหนื่อย ทุกอย่างนี้คือการผสมระหว่างฟิสิกส์ของอากาศ กับกลศาสตร์ของร่างกายคน ที่ออกแบบมาอย่างไม่ตั้งใจ แต่แม่นยำราวกับวิศวกรคิดมาแล้ว ไม้ตีแมลงวันจึงเป็นเหมือนอาวุธทางอากาศของมนุษย์ มันไม่ได้เอาชนะด้วยพลัง แต่ด้วยการควบคุมสิ่งที่มองไม่เห็น ลม ของธรรมดาในมือเรากลับแอบซ่อนบทเรียนทางฟิสิกส์ที่ลึกมาก แรง ความเร็ว และอากาศประสานกันในจังหวะเดียว สร้างผลลัพธ์ที่แมลงหนีไม่พ้น ต่อไปเราจะไปดูต้นกำเนิดของอาวุธชิ้นนี้กัน จากสิทธิบัตรแรกเมื่อ100กว่าปีก่อน จนถึงเหตุผลว่าทำไมมันถึงไม่เคยเปลี่ยนรูปร่างเลยจนถึงทุกวันนี้ ไม้ตีแมลงวันมันมีประวัติยาวนานกว่า100 ปี และผ่านมือคนคิด คนทดลอง และคนพัฒนาไม่ต่างจากสิ่งประดิษฐ์ระดับตำนาน ต้นกำเนิดของมันย้อนกลับไปในปี 1899 ชายคนหนึ่งชื่อโรเบิร์ต อาร์ มอนกอเมรีจากรัฐแคนซัส ได้จดสิทธิบัตรอุปกรณ์ฆ่าแมลงบิน ในยุคที่แมลงวันยังถือเป็นปัญหาสาธารณสุข โดยเฉพาะการแพร่โรคในเมือง อุปกรณ์ของเขาเรียบง่ายมาก ด้ามไม้ยาวต่อกับแผ่นโลหะบางๆ เจาะรูไว้ทั่ว เพื่อให้ลมผ่านได้ไม่เกิดแรงต้าน หลักเดียวกับที่เราใช้กันจนทุกวันนี้ ต่อมา จอห์น แอล เบนเนตซื้อสิทธิบัตรนั้นไปต่อยอด ปรับวัสดุจากโลหะเป็นลวดเหล็กและผ้าเนื้อละเอียด จนเบาและราคาถูกพอจะผลิตขายจำนวนมาก แต่คนที่ทำให้คำว่า fly swatter ดังไปทั่วอเมริกา คือดรแซม u ล ครัมไบน์ข้าราชการสาธารณสุขที่รณรงค์ให้คนรักษาความสะอาด เขาจัดแคมเปญชื่อ Swat the Fly พร้อมแจกไม้ตีให้ประชาชนใช้ เพราะในยุคนั้นแมลงวันคือพาหะของอหิวาตกโรค วัณโรค และไข้รากสาดใหญ่ จากของใช้ในครัวมันจึงกลายเป็นอาวุธสุขาภิบาลระดับประเทศในช่วงไม่กี่ปี เมื่อเข้าสู่ยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองพลาสติกกลายเป็นวัสดุหลักของโลก ไม้ตีแมลงวันก็ถูกปรับอีกครั้ง จากลวดเหล็กสู่พลาสติกฉีดขึ้นรูปที่เบา ยืดหยุ่นและไม่ขึ้นสนิม น่าสนใจคือ ตลอดกว่าศตวรรษที่ผ่านมา รูปร่างของมันแทบไม่เปลี่ยนเลย ไม่ใช่เพราะคนไม่อยากออกแบบใหม่ แต่เพราะดีไซน์นี้มันสมบูรณ์ที่สุดในเชิงฟิสิกส์ หัวไม้ต้องมีรูพอดีให้ลมผ่าน แต่ยังแรงพอให้แรงกระแทกส่งถึงแมลง ด้ามต้องยาวพอให้ได้แรงเหวี่ยง แต่ไม่หนักจนตีช้า น้ำหนักรวมต้องเบาเพื่อให้ควบคุมทิศได้ในเสี้ยววินาที ทั้งหมดคือการหาจุดสมดุลระหว่างแรง ลม และเวลา จุดสมดุลที่คนในศตวรรษก่อนหามาด้วยการลองผิดลองถูก แต่ผลลัพธ์กลับแม่นราวกับผ่านการจำลองด้วยซอฟต์แวร์ยุคใหม่ ไม้ตีแมลงวันจึงเป็นตัวอย่างของการออกแบบที่หยุดพัฒนา เพราะถึงจุดสูงสุดแล้ว เหมือนตะปูหรือช้อนที่แม้จะผลิตวัสดุใหม่เท่าไหร่ รูปทรงพื้นฐานก็ยังเหมือนเดิม ของเล็กๆ ชิ้นนี้จึงไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือฆ่าแมลง แต่มันคือบทพิสูจน์ของความเข้าใจธรรมชาติ ที่รวมอยู่ในชิ้นพลาสติกราคาหลักสิบ และในตอนสุดท้าย เราจะมาสรุปกันว่า สิ่งเล็กๆ อย่างไม้ตีแมลงวันกำลังสอนเราบางอย่างที่ลึกกว่าการตีแมลง แต่ว่ามันคือวิธีที่มนุษย์เข้าใจธรรมชาติเพื่ออยู่เหนือมัน ไม้ตีแมลงวัน ฟังดูเหมือนของเล่นที่ไม่มีอะไรซับซ้อน แต่พอเราแกะชั้นต่างๆออกมา จะเห็นว่าในของชิ้นเล็กๆนี้ มีทั้งฟิสิกส์ วิศวกรรม และจิตวิทยาซ่อนอยู่ครบ มันคือสมดุลระหว่างความเร็วของคนกับสัญชาตญาณของแมลง ระหว่างแรงที่เราส่งออกไปกับอากาศที่มันรับรู้ได้ และระหว่างเทคโนโลยีของมนุษย์กับการเอาตัวรอดของธรรมชาติ มนุษย์ไม่ได้ชนะเพราะแรงกว่า แต่เพราะเราเข้าใจคู่แข่งของเราดีกว่า ทุกครั้งที่ไม้ตีเคลื่อนผ่านอากาศ แรงเหวี่ยงจากแขน ความดันของลม และรูพรุนบนแผ่นพลาสติก ทั้งหมดถูกจัดวางอย่างพอดี พอดีจนเหมือนมีใครคำนวณไว้ล่วงหน้า แม้จะไม่มีซอฟต์แวร์จำลอง หรือสูตรทางคณิตศาสตร์ยุคใหม่ แต่ดีไซน์กลับแม่นพอดีในเชิงธรรมชาติ และนั่นทำให้ไม้ตีแมลงวัน กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเข้าใจธรรมชาติในระดับใช้ได้จริง ไม่ใช่การเอาชนะธรรมชาติด้วยเทคโนโลยี แต่คือการอยู่เหนือมันด้วยการฟังมันให้เข้าใจ บางครั้งความอัจฉริยะของมนุษย์ไม่ได้อยู่ในสิ่งซับซ้อน แต่อยู่ในของที่เรียบง่ายที่เราคิดจนมันไม่ต้องเปลี่ยนอีกต่อไป สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่า ความสมบูรณ์แบบไม่ได้หมายถึงการมีทุกอย่าง แต่มันคือการตัดส่วนเกินออกไป จนเหลือแต่สิ่งจำเป็นที่สุด เหมือนไม้ตีแมลงวันที่ไม่ได้แข็งแรงที่สุด หรือแพงที่สุด แต่มันพอดีที่สุดกับสิ่งที่มันถูกสร้างมาเพื่อทำ และบางทีนี่อาจเป็นบทเรียนเดียวกันกับชีวิต ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องซับซ้อน แค่เข้าใจจังหวะของตัวเองให้พอดีกับสิ่งรอบตัว คุณก็อาจตีแมลงวันในชีวิตของตัวเองได้ตรงจังหวะเหมือนกัน ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ ถ้าชอบแนวเรื่องแบบนี้ อยากให้ผมหยิบของใกล้ตัวชิ้นไหนมาเล่าต่อ คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับ หรือถ้ามีเรื่องไหนที่คุณเคยสงสัย แต่ไม่เคยหาคำตอบ แล้วเราจะได้มาค้นหาความอัจฉริยะในของธรรมดาด้วยกันครับ เรื่องไม่รู้รอบตัว สวัสดีครับ